สวัสดีครับ ช่องศักรินพาลุยครับ ยามเบ็ดครับผม ยามเบ็ดยามเบ็ด มีแต้มมีหยังบ่ครับวันนี้ มาซ้ำครับผมมาซ้ำ ขึ้นคู่หัวขวมอยู่นี่แหล้วครับผม ตามหาเลี้ยงหุยๆก็ครับ โอ้ยแม่งเขาดัง ตามหาไอ้เหลียงอุ้ยหุย เด้ครับ ได้ โอ้ยช่อนปอกครับ ยังกินมันวะขาบมันนี่ นะครับ แพตากแดดครับ ไต่ นี่ยังกินมันแหละครับผม ดุนแพตากแดด ไปครับผม ได้สองแต้มแล้ว ยี่ไม่ได้ไทยมึงครับแต้มแรก ตายบ่ มันยังอยู่ เอาเกี่ยวกัน มันเลิกเกินไป โอเคครับผมไปไป โอ้ย เขาดัง มุมมุมมามาปะ อืม ยังอยู่ครับ โอ้ย แม่งขอดัง ไปไหน ยังอยู่ครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อตัวนี้ไว้กันนะ เป็นเหยื่อเขียดไปครับ ควรจะเป็นเหยื่อเขียดไป อืมจับยากเถอะ หืม ตายเหรอ เจ็ดตาย ยังอยู่ ตัวตายตัวนี้โอ้เต็มไปแล้ว ตัวเดียว ใส่เงี้ยเขียบลงเลยครับเป็นไง นี่น้ำคลองนี่ไหม น้ำห้วยนี่ โอ้ย ไปครับผม เบิดไป เขียด เบิดแล้ว เดี๋ยวนี้เขียดไปแล้วครับผม เขียดไปแล้วเขียดสามสิบกว่าตัว ว่าอย่ามาพัดเพชรเลยครับผมมันได้หน่อยมันเขียดหน่อยเลยบ่เอา เรียกว่าเอามาใส่เบ็ดมันกันนะว่า ลองมึงว่ามันจะกินบ่ ไปเขียงผมใส่ไปครับ เสียบหลังไว้ ดู ไปนี่ก่อน ไป บ่หมูบเนี่ยโอ้ยยังเบิดครับ ไป ไป เป็นเด้ คือมันขึ้นบ่ ขึ้นที่ติดดีเด้ครับมันขึ้น เงียบเบิดครับ นี่ยามรอบเดียวครับผม อู้ รุดมือซ้ำหัวกระได ยังตัวน้อย อึ๊บ นี่ เด้อันนี้ก็เบิดคือกันครับ โอ้โมหนัวโมนาบเลย เป็นยังไง อยู่เด้อมืออื่นเจ้า มันมันเนี่ย โอ้เฮียหล่อนเนี่ย อึบ มัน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  บ่หนูบ่นับ เห็นเด้ นี่เบิด โอ้เป็นหยังคือบ่มีปลาวะ มีปลาติดเลยตัวนี้ หึ มันเป็นหยังพุ่นห่วย หึ ไม่รู้ ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยุบแล้วติดแล้วติดแล้วโอ้มุบแล้ว แล้วครับ ติดแล้วครับติดแล้วตัวนี้ปลาหยังเนาะ เบิ่งครับ ปลาหยัง นี่ครับ โอ้ยช่อนครับช่อนปอก ใส่ผ้าหลังครับ ผ้าหลังแดดเดียว นี่ครับ ผ้าหลัง ตากแดดโอ้ยจาม บ่สบายน้ำครับผมมื้อนี้ บึกหลายโพด บึกหลายโพดมันเลยบ่สบาย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ว้าย โอเคเย็นอยู่ ไปครับ เฮ้ย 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 ว้าย ว้า ยามดีแล้ววะ <coughs> โอ้ยเยี่ยมหมด น้ำแห้งไปแล้ว เฮ้ย อืมบ่ถึกเลยครับผมมีทีรี ยังอยู่ครับ เหียเบิดบ่โอ้เหียเบิด เหี้ยเบิดเหี้ยเบิดเหี้ยหมดเหี้ยหมด หัวกับตัวน้อยหน่อยครับ มีหัวไง ไป ต้องใส่เพื่อไว้นะครับผม น้ำแห้ง น้ำลดลงเร็ว โอ้บ่มีหมุบบ่มับเลย เดี๋ยวยังอยู่ เอาเอาเอาแล้วครับผม ไปยัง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 เอา เอาเอาเอา เอาเอาเอาดีแล้วครับเอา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  โยบโยบโยบ โยบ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  โยบโยบอึ๊บ สันปอกครับโอ้ เล็กแว่นครับเล็กแว่น ใส่ผ้าหลังครับผมนี่ ใส่ผ้าหลังครับ แต้มสวยครับแต้มสวย โอเคครับผม เก็บ ผ้าหลังตากแดดครับ ได้สามแต้มครับผมมือนี้ขึ้นนี่ ท่านี้ผมก็ดีใจแล้วครับผมได้ลงคลิปลงหยังไป ไป ต่อครับ ยังอยู่ เย้ไป โอ้ซองทำไรบ่ บ่ บ่ติงเลย ว่า เอียงอยู่โอเค เป็นไงโยบโยบวะ โยบวะ โอ้ยมืน ลื่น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 โอ้เหยียบหมด เออ เอา นี่แหละปลาเขาฟังครับผม ปลามันจะกินน้ำฟังเขาฟังกิน เสียง เสียงหยัง เป็นเด้ ยังอยู่ครับ นี่เป็นเด้ โอ้นั่นฟาดวะฟาดอีเละไหมเนี่ย โอ้เหยียบหมดครับ เดี๋ยวเมื่อกี้หลังแล้วครับผมจีแล้วแล้วจีเบิดแล้ว โอ้หิวคอเลยเนี่ย แค่นี้นะครับหมายนี่มันหมายอันใกล้บ้านครับผม หมายใกล้บ้าน ใส่แล้วก็ไปนั่งพักข้างในครับผม ดันไปบึกหลายแล้วครับ บึก เบิดหน่อยหนึงครับผม มันก็เลยวิ่ง เบ็ดตัวนี้เป็นโอเคยังอยู่ ยังอยู่ครับผม ไปครับผมไปเรื่อยๆเนี่ยหาพวกหลังนี่นะครับผมดีแล้วแล้ว แม่งกบนางจดปวดอยู่ กบนั่งจดปวดเอายังอยู่ครับ นี่ นี่ก็ยังอยู่ครับ โอ้น้ำเขินไป เหยียบลงไป ที่นี่เป็นยังไง ยังอยู่ครับไป กบมันหยัง โอ้เขียดอีเขียว เขียดอีจิก เขียดจิกเขียดจิก ยังอยู่ครับผมโอเคไป แล้วแล้วครับผม